CGNTV.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านทั้งหลายสู่รายการ Living Life ผมอาจารย์สมนึก บทเรียนที่เราจะเรียนวันนี้จากพระคำของพระเจ้าหนังสือผู้วินิจฉัยบทที่ 1 ข้อ 11 ถึง 21
ผู้วินิจฉัยบทที่ 1 ข้อ 11 ถึง 21
เขายกจากที่นั่นไปสู้รบกับชาวเมืองเดบี เมืองเดบีนั้นแต่ก่อนมีชื่อว่าคิริยาเสเฟอร์ และคาเล็บกล่าวว่า ผู้ที่ตีเมืองคิริยาเสเฟอร์และยึดได้ เราจะยกอักษาบุตรสาวของเราให้เป็นภรรยา โอธนีเอล บุตรเคนัส น้องชายของคาเล็บตีเมืองนั้นได้ คาเล็บจึงยกอักษาบุตรสาวของตนให้เป็นภรรยา อยู่มาเมื่อแต่งงานกันแล้ว นางจึงชวนสามีให้ขอที่นาจากบิดาของนาง นางก็ลงจากหลังลา คาเล็บจึงถามนางว่า ลูกมาด้วยเรื่องอะไร นางจึงตอบท่านว่า ขอของขวัญให้ลูกสักอย่างหนึ่งเถิด เพราะพ่อให้ดินแดนเนเกบที่แห้งแล้งแก่ลูกแล้ว ลูกก็ขอน้ำพุด้วย และคาเล็บก็ยกน้ำพุบนและน้ำพุล่างแก่นาง คนเคไนท์ผู้เป็นเชื้อสายพ่อตาของโมเสส ได้ขึ้นไปจากเมืองต้นอินทผลัม พร้อมกับคนยูดาห์มาถึงถิ่นทุรกันดาร ยูดาห์ซึ่งอยู่ในเนเกบใกล้เมืองอาราด และเขาก็ไปอยู่กับชนชาตินั้น และยูดาห์ก็ไปกับซิเมโอนพี่ของเขา พวกเขาประหารคนคานาอัน ผู้อยู่ในเมืองเสฟัตและทำลายเมืองนั้นเสียสิ้น เขาจึงเรียกชื่อเมืองนั้นว่าโฮรมา ยูดาห์ได้ยึดเมืองกาซา เมืองอัชเคโลน และเมืองเอโครน พร้อมทั้งอาณาเขตของเมืองเหล่านั้นไว้ด้วย และพระยาเวห์สถิตกับยูดาห์ เขาจึงยึดครองแดนเทือกเขา แต่ไม่อาจขับไล่ผู้ที่อยู่ในหุบเขา เพราะพวกนั้นมีรถรบเหล็ก เมืองเฮโบรนนั้น เขายกให้คาเล็บ ดังที่โมเสสได้กล่าวไว้ คาเล็บจึงขับไล่บุตรชายทั้ง3คนของอานาคออกไปเสีย แต่คนเบนยามินไม่ได้ขับไล่คนเยบูส ผู้อยู่ในเยรูซาเล็มออกไป ดังนั้นคนเยบูสจึงอาศัยอยู่กับคนเบนยามินในเมืองเยรูซาเล็มจนถึงทุกวันนี้
ผมกำลังพูดถึงเรื่องความต่างที่นำพาให้เกิดการตรงขึ้น ง่ายๆนะฮะสร้างความแตกต่างเพื่อการต่อยอด อะไรก็ตามที่เป็นการแตกต่างแล้วทำให้ติดลบไม่เอาครับ เพราะเราไม่ได้เป็นเพื่อนกับการติดลบ เราต้องการให้เสริมสร้างขึ้น ดังนั้นในเรื่องต่างตรงขึ้น วันนี้จะพูดย่อยกลับมาในเรื่องแล้งแต่กลับชุ่มชื้น พระคำวันนี้ได้พูดถึงว่าท่านคาเล็บ ตั้งรางวัลให้กับผู้ที่ไปโจมตีและสู้กับเมืองเดบีได้ ว่าจะยกลูกสาวชื่ออักษานะครับแต่ผู้ที่ไปตีเมืองได้ชื่อโอธนีเอล ไปตีเมืองได้ พอโอธนีเอลไปตีเมืองและมีชัยชนะคาเล็บยกบุตรสาวชื่ออักษาให้เป็นภรรยา แต่เมื่อเขาทั้งสองแต่งงานกัน ลูกสาวมีความรู้สึกว่าที่เขาอยู่นั้นมัน แห้งแล้งและไม่ชุ่มชื้น นางจึงวิ่งเข้าไปขอของขวัญจากคุณพ่อบอกว่าคุณพ่อ ลูกมาขอของขวัญหน่อย ของขวัญที่อยากได้ก็คือว่า แผ่นดินที่คุณพ่อให้เราครอบครองนั้นที่ดินแดนเนเกบนั้นแห้งแล้ง ฉะนั้นขอน้ำพุด้วย พอคาเล็บเห็นลูกสาวมาขอท่านคาเล็บยกน้ำพุบนและน้ำพุล่างให้แก่นาง เจอความแห้งแล้งแต่รู้จักวิธีวิ่งไปขอคุณพ่อแล้วคุณพ่อนั้นให้ทั้งน้ำพุบนน้ำพุล่าง ผมว่านึกคิดอย่างนี้พระเจ้าเป็นพระบิดา พระคัมภีร์บอกว่า ถ้าเราอยากได้อะไรให้เราขอ ถ้าพ่อที่เป็นมนุษย์ยังรู้จักให้ของดีกับลูกของตน และนับภาษาอะไรพระเจ้าที่เป็นพระบิดา ที่จะรู้ว่าพระองค์จะประทานของดีให้กับคนเหล่านั้นที่มาขอกับพระองค์ ลูกสาววิ่งไปหาคุณพ่อบอกคุณพ่อ ที่หนูได้มานี่มันแรงเหลือเกินขอน้ำพุ พ่อบอกยกน้ำพุบนยกน้ำพุล่างให้เลยครบบริบูรณ์เลยทั้งบนและทั้งล่าง ขณะคาเล็บรักลูกสาวขนาดนี้ยังยอมมอบน้ำพุบนและน้ำพุล่างให้ สิ่งที่ท่านกำลังขอกับพระเจ้าคืออะไร พระเจ้าจะประทานให้ ผมไม่ต้องบอกเลยพระคัมภีร์ตรงไหนที่เกี่ยวข้องกับการขอเอาอีกสักข้อหนึ่งจงขอก็จะได้ จงหาก็จะพบจงเคาะก็จะเปิดให้แก่ท่านเอาอีกข้อหนึ่งพระคัมภีร์บอกจงทูลเราและเราจะตอบเจ้า เห็นไหมครับว่าพระเจ้านั้น เต็มไปด้วยการที่อยากจะประทานให้สิ่งต่างๆผมถึงบอกว่า แล้งกลับกลายเป็นชุ่มชื้น ถ้าท่านกำลังรู้สึกเผชิญหน้าอยู่กับความแห้งแล้งอยู่ไม่ว่าด้วยประการหนึ่งประการใดในเวลานี้ ในยุคโควิดเวลานี้ หลายคนไม่มีงานทำ กิจการหลายแห่งกำลังปิดตัวลงผมเพิ่งได้ยินว่ามีภัตตาคารที่เปิดมาหลายสิบปีย่านสยามสแควร์ อีกไม่กี่ปีนี้อีกไม่กี่วันนี้จะปิดตัวลงเพราะเขาได้พยายามอย่างที่สุดแล้วที่จะยืนหยัด ทำธุรกิจณเวลานี้เขาต้องปิดสาขาหนึ่งแล้วกระจายคนงานออกไปอยู่สาขาอื่นๆเนื่องจากว่าสาขานี้ เห็นว่าต้องปิดตัวลง เอาละ ในประสบการณ์ของการติดตามพระเจ้า เราเป็นมนุษย์เราจะมีประสบการณ์ว่าเราขาดเราไม่พอ เราต้องขอ แล้วหลายครั้งมีการพูดอย่างนี้ว่าอะไรเป็นเหตุให้คุณไม่อยากรับใช้พระเจ้า เมื่อ2 คืนก่อนเราพูดถึงเรื่องว่าทำไมคนที่รับใช้พระเจ้าแล้วต้องยากจน เวลานี้ผมคิดอย่างนี้ครับเหตุที่เขาคิดว่ายากจน เพราะ เขามีความรู้สึกว่าภาพของการรับใช้พระเจ้าเป็นภาพแห่งการขาด ผมก็ยอมรับจริงๆว่า มันไม่มีสัญญาหรือไม่มีอะไรที่บอกว่ามาแล้วจะมีครบทุกสิ่งทุกอย่างแต่เพราะเราขาดทำให้เราขอกับพระเจ้า และสิ่งที่รับใช้พระเจ้าสนุกและตื่นเต้นก็คือว่า เราไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างในตอนเริ่มต้น เราขาดนู่นขาดนี่สร้างโบสถ์ก็ตังไม่พอ เข้าโบสถ์ใหม่ก็ขาดแอร์ ขาดเครื่องเสียงขาดวัสดุอุปกรณ์แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องสำคัญเพราะพระเจ้าบอกว่าจงขอก็จะได้ ดังนั้นรับใช้พระเจ้าจึงตื่นเต้นตรงที่ว่าเมื่อเราขาดเราขอไงแล้วพระเจ้าก็ให้ แล้วถ้าพระเจ้าให้พระเจ้าให้ทั้งบนทั้งล่างให้น้ำพุข้างบนด้วยให้น้ำพุข้างล่างด้วย พระเจ้ารู้ว่าเราไม่เพียงแต่ขอเท่านี้พระเจ้าจะให้เติมอย่างครบถ้วนบริบูรณ์ดังนั้นอยู่ในการเดินอยู่กับพระเจ้าเป็นเรื่องตื่นเต้นเป็นเรื่องสนุกมาก แล้วเวลาเราเจอปัญหาอุปสรรคเรามองหน้ากันในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อพี่น้องคริสเตียน เราพยักหน้า ดีแล้วล่ะ นี่เป็นเวลาที่เราจะเห็นคำตอบที่มาจากพระเจ้า โอ้โหบางครั้งเนี่ยผมเห็นสองคนทะเลาะกัน จะไม่ลงกันให้ได้เลย แล้วผมว่ามองไปข้างบนผมบอกพระเจ้างานนี้พระองค์ต้องเยี่ยมเยียนนะอาตมาสู้ไม่ไหวครับขอพระเจ้าช่วย แล้วรู้ไหม สิ่งที่พบก็คือว่าในที่สุดการเกลี้ยกล่อมของผมไม่สำเร็จเท่ากับเมื่อพระเจ้าเสด็จลงมาและทำงาน ในบุคคลทั้งสองและทำให้คืนดีกันได้ที่เหลือแล้วเหลือแต่ความชื่นชมยินดี ทรงเปลี่ยนความเศร้าโศกและการคร่ำครวญ ให้กลายเป็นการ ยินดีและเริงลื่นเปลี่ยนจากแล้ง ให้กลายเป็นชุ่มชื้นนี่คือความเชี่ยวชาญขององค์พระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นถ้าท่านกำลังรู้สึก ห่อเหี่ยวใจ แล้งๆอยู่เอาตัวไม่รอด ขอกับพระเจ้าพระเจ้าจะประทานให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ขอบคุณพระเจ้าที่เรามีไม่พอ นั่นเป็นเหตุให้ข้าพงทั้งหลายรู้ว่าพระเจ้าก็ยิ่งใหญ่พอที่จะเติมให้เต็มในส่วนที่ขาด ดังนั้นในเวลานี้ขอร่วมกับทั้งมิกชนทั้งหลาย ที่ยังขาดในบางสิ่งบางอย่างอยู่ขอพระเจ้าเติมให้เต็ม และโดยความเชื่อพระเจ้าจะเติมให้เต็ม ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน อยากจะเชิญชวนท่านทั้งหลายนะครับที่มีส่วนร่วมกับรายการของ CGNTV ในวันนี้ใน YouTube ก็ดีใน Facebook ก็ดีด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ Subscribe เพื่อในที่สุดจะเป็นพร อย่าลืมขอท่านคิดเห็นอย่างไรช่วยส่งคอมเมนต์นะครับเพราะคอมเมนต์ของท่านจะเป็นพรจริงๆสำหรับอาจารย์ทุกท่านนะฮะเมื่ออาจารย์ได้เห็นคอมเมนต์ของท่านจะเป็นพรสำหรับอาจารย์ด้วยที่ท่านอวยพรผู้รับใช้พระเจ้าขอบคุณครับ